สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยมีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะที่แบบว่าเป็นดราม่าที่เพื่อนๆอาจจะพอรู้พอทราบกันมาบ้าง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีทางสำนักงานข่าวเกาหลีนะจ๊ะที่แบบว่าเป็นเว็บไซต์แล้วกันเนาะที่ชื่อว่า news dot m t dot co dot k r m t view นะคะออกมาในส่วนของการแถลงเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าเป็นประเด็นเผ็ดร้อนไปก่อนหน้านี้กับค่าย H นั่นเองนะเพื่อนๆนะขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ โดยมีช่วงหนึ่งของข่าวที่นักข่าวที่ชื่อว่าคิมจีซานจาก เอ็ม ที Money เกาหลี เขียนบทความวิเคราะห์ปัญหาของ ซี อี โอ หญิงมินฮีจิน กับค่ายใหญ่ที่เป็นปัญหาในเกาหลีอย่างค่าย H ที่เป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องในเกาหลีตอนนี้นะจ๊ะ โดยช่วงหนึ่งเนี่ยเขาได้พูดถึงผลกระทบอ้างถึงลิซ่าด้วย โดยตรงนี้เนี่ยแอดก็ไปอ่านรวมๆมาแล้วแหละ ตรงอื่นก็ไม่ได้มีเกี่ยวข้องอะไร ก็เป็นเรื่องก๊อปปี้ปัญหาทำลายนู่นนี่นั่นของปกติที่เรารู้กันแล้ว แต่ว่าประโยคนี้เนี่ยทำให้แอดอ่านแล้วรู้สึกว่า โอ้โห oh my gosh เนอะเขาบอกว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีสำหรับอุตสาหกรรม K-pop ทั่วโลกอย่างแน่นอน เมื่อเห็น ซี อี โอ หญิงพ่นคำพูดเผ็ดร้อนหน้ากล้องหรือไม่ สาวๆบางคนที่อยากเป็นลิซ่าคนต่อไปวงเล็บสมาชิก blackpink ชาวไทยด้วยนะจ๊ะ อาจจะล้มเลิกความฝันไปก็ได้นั่นเองนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดจะล้มเลิกจริงๆ ก็เป็นปัญหาของเด็กคนนั้นแล้วแหละที่คิดว่าจะก๊อปปี้ลิซ่านะจ๊ะ ไม่ใช่เห็นลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจเหมือนน้องๆวงเบมอนบางคนอย่างเช่น น้องพาริตาหรือน้องชิกิต้าที่ไม่ได้ไปเลียนแบบพี่ลิซ่านะจ๊ะ แต่ค่ายก็วางในส่วนของอื่นๆเนี่ยให้กับน้องๆไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่มีการก๊อปปี้แต่เป็นการเดินทางสายเดียวกันโดยใช้แรงบันดาลใจ อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องจ้า แต่บางค่ายเนี่ยเขาแบบอาจจะเห็นว่าเออรู้สึกว่าฉันอยากได้แบบนี้เลยอะไรเงี้ยฉันอยากจะ copy and paste ไว้ในค่ายตัวเอง แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สร้างง่ายๆเพราะน้องลิซ่าของเรามีได้คนเดียวในโลกเท่านั้น ก็ควรจะสร้างศิลปินของตัวเองสงสารเด็กในค่ายใหม่ที่ต้องแบบว่าเติบโตและเดินในเส้นเงาของคนอื่น แต่ไม่มีเงาของตัวเองที่สร้างเองได้นั่นเองนะจ๊ะก็คือไม่มีตัวตนตัวเองชัดเจนอะไรแบบนี้นะเอาง่ายๆแม้กระทั่งวงน้องใหม่เนี่ยยังมีความคล้ายหรือแทบจะก๊อปคอนเซปต์ของอีกวงหนึ่งในค่ายตัวเองไปแล้วที่เปิดไปก่อนหน้านี้ โดยใจความเนื้อข่าวเนี่ยเพื่อนๆก็ว่าน่าจะแซ่บแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะแต่แอดเนี่ยไปเจอคอมเมนต์ในส่วนของชาวเน็ตมาจ้าจะมาอ่านให้ฟังซึ่งแต่ละอันก็มีความเห็นไปคนละทางบางอันก็แบบพูดถึงกว้างๆเหมือนจะเป็นแบบว่ากำลังใจให้กับ H นะแต่บางคนก็พูดถึงอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะก็ต้องลองมาฟังกันดูว่ามีคอมเมนต์อะไรที่เพื่อนๆโดนใจกันบ้างอะมาที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยกันละกันนะจ๊ะเขาบอกว่า H เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดเพราะความสำเร็จของ บี ที เอส ที่ไม่มีใครเทียบได้ นึกแล้วว่าสักวันต้องมีปัญหาภายใน แต่จริงๆค่ายเพลงก็จะมีปัญหาภายในกันแทบจะทุกค่าย เพียงแต่ว่าจะโดนแฉหรือเปล่าแค่นั้น เหมือนอย่าง วาย จี กับปาร์คจินยอง เจ วาย พี ที่อยากจะกุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนของศิลปินในค่าย คงเพราะไม่อยากให้มีเคสแบบมินฮีจินเกิดขึ้นในค่ายของตัวเองนั่นเองจ้า แต่ก็มีการเปรยไว้นะว่าวงรถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีใครเทียบได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจ๊ะอันนี้แอดอาจจะไม่อยู่ในความจริงหรือเขาสักคนนึงแหละไม่รู้เหมือนกันนะเนอะเพื่อนๆลองคิดเห็นกันดูได้เรื่องนี้นะจ๊ะส่วนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากเป็นลิซ่าหรืออยากจะเอาทุกอย่างที่เป็นของลิซ่ากันแน่ผมม้าแบรนด์แอมแม้กระทั่งชื่อด้อมหรืออื่นๆอีกมากมายอยากเป็นแต่คิดง่ายจะใช้ทางลัดมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกถ้าจะเป็นลิซ่าได้ก็ต้องเป็นได้แค่ cover ลิซ่าแค่นั้นแหละส่วนคนต่อมาเขาบอกว่าน้องลิซ่าเขามีความสามารถเฉพาะตัวซึ่งไม่ใช่ว่าใครๆจะเลียนแบบได้โดยเฉพาะอารมณ์ความสุขที่ออกมาจากภายในเมื่อน้องอยู่ต่อหน้าผู้คนในทุกๆสถานที่อืมสองคอมเมนต์หลังนี้แอดรู้สึกจะปรบมือให้หนึ่งกรบแต่ก็มาปิดท้ายอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าอ่านแล้วแบบใครอาจจะจุกกระอักเลือดแตกตายไปเลยก็ได้นะ คอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าทำตัวเป็นเขมรแล้วหนึ่งก๊อปลิซ่าที่ดังอยู่แล้วง่ายดีไม่ต้องใช้สมองและความสามารถ Oh my gosh โอ้พระเจ้าอันนี้อ่านแล้วแบบรู้สึกแบบสะใจไม่ใช่สิรู้สึกแบบเออมันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะคิดเองทำไมใช่ไหมแบบเสียเวลาใช้ทางลัดดีกว่าลิซ่าง่ายดีแต่บังเอิญลืมมองไว้ว่ากว่าน้องลิซ่าจะเดินมาวันนี้ได้ไม่ใช่เดินมาแบบว่าก้าวเดียวถึงนะจ๊ะแต่ว่ากว่าจะเดบิวต์เนี่ยใช้เวลามากกว่าห้าปีคือเต้นไปโดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าฉันจะได้เดบิวต์ไหมแต่ก็ฝึกซ้อมด้วยความเต็มที่จริงจังจริงใจอยู่เสมอแล้วก็เหนื่อยไหนจะต้องโดนแบบหยิบไปออกในส่วนของรายการทหารนู่นนี่นั่นซึ่งคนในวงไม่ได้ไปหรือจะเป็นการโดนเอาเปรียบจากแบรนด์ต่างๆโดยการตัดต่อภาพผิดๆมือถือผิดที่หรือจะเป็นดราม่าอีกมากมายในเกาหลีนั่นเองนะจ๊ะที่โดนไล่กลับก็ตามหรือจะโดนชี้หน้าหรือจะโดนต่างๆต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งมากๆถึงจะเดินมาในวันนี้ได้เรียกว่าที่น้องลิซ่ามายืนอยู่ทุกวันนี้ได้ด้วยความสามารถและความพยายามความอดทนด้วยหนึ่งสมองสองมือสองขาของตัวเองจริงๆเพราะว่าต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหนาสาหัสแค่ไหนผ่านดราม่ามากี่ดราม่าโดนโกงเงินนู่นนี่นั่นซึ่งถ้าแค่เอาแค่ทรงผมหรือเอาแค่การนู่นนี่นั่นมาก๊อปปี้น้องลิซ่าหวังว่าจะก๊อปได้ก็คงจะทำไม่ได้แล้วนะจ๊ะเพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเรียกว่าทุกอย่างหล่อหลอมให้น้องลิซ่าของเราเป็น professional ในทุกๆด้านในทุกๆวันนี้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดง Global Brand Ambassador Presenter หรือ High Fashion น้องลิซ่าก็เป็นให้หมดทุกวงการเลยจริงๆจ้าเป็นแบบไม่ต้องพยายามเป็นด้วยความธรรมชาติของน้องลิซ่านั่นเองนะทุกคนนะอ๋อแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับข่าวนี้ยังไงกันบ้างสามารถพูดคุยกันใต้คลิปกันได้นะจ๊ะมีใครแซ่บกว่านี้ไหมอุ้ยตายละ อ่ะมาดูในส่วนของประเด็นที่แอดเอามาแถมอีกสองเรื่องกันละกันเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเริ่มจากเรื่องแรกก็คืออีกไม่ถึงสามวันนะจ๊ะหนังสือที่ชื่อว่า Spectacle จะจะออกจำหน่ายในฝรั่งเศสซึ่งเป็นหนังสือชีวประวัติของน้องลิซ่าและสาวๆ blackpink แต่จะมีการเจาะลึกไปที่น้องลิซ่าเป็นหลักดาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนวนิยายเรื่องนี้และของ blackpink ซึ่งเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นที่สุดโดย Julien Dufresne-Lamy นั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะก็ใกล้จะได้เปิดวางจำหน่ายกันแล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ไปจัดเต็มกันได้เลยนั่นเองนะจ๊ะส่วนใครอยู่ที่ประเทศอื่นแอดก็ไม่รู้วิธีการสั่งซื้อเท่าไหร่นะนอกจากว่าเขาจะมาตีพิมพ์ขายในประเทศไทยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะใครสั่งข้ามประเทศเป็นก็จัดไปเลยเช่นกันนะจ๊ะส่วนแอดนั้นไม่เคยเลยทุกคน <laughs> แต่มาทำข่าวมาบอกเป็นกระบอกเสียงให้ก็แล้วกันนะเผื่อใครจะแบบซื้อเป็นอะไรอย่างนี้นะส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือน้องลิซ่าของเราทำงานร่วมกับนักแสดงในกองถ่าย The White Lotus ก็ไปตกนักแสดงเพิ่มมาอีกสองคนแล้วจะล่าสุดโอ้เสน่ห์แรงแล้วก็เป็นคนที่แบบน่ารักเป็นธรรมชาติไม่ต้องปลอมไม่ต้องก๊อปใครอะเนาะทุกคนก็ออกมา ก็มีรายงานออกมาว่านักแสดงชาวเยอรมันคริสเตียนเฟรเดลและนักแสดงชาวนิวซีแลนด์มอร์กานาโอเรลลี่นะจ๊ะอ่านถูกแล้วปะไปรู้เริ่มติดตามน้องลิซ่าบนอินสตาแกรมล่าสุดแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งถ่ายทำกันในประเทศไทยก็คงไปตกหลุมรักน้องลิซ่าที่นี่นั่นแหละจ้าอ๋ออ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้ยังไงแอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า